สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 28 กันยายนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ มีทั้งฝนตก มีทั้งแดดออก แล้วแดดออกบางทีแรงมาก ก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ทำให้เราไม่สบายได้โดยง่าย ก็ดูแลรักษาร่างกายตนเองให้ปลอดภัยนะครับผม วันนี้ครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารชะลอไตเสื่อมครับ มาดูกันว่าอาหารชะลอไตเสื่อมมีอะไรบ้างครับ ต้องบอกงี้ฮะว่า ในประเทศไทยมีผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยประมาณ 8 ล้านคนนะครับ รู้ตัวว่าไตเสื่อมจริงๆสักล้านคนเท่านั้นเองนะ อีก 7 ล้านคนไม่รู้ตัวอ้าวซะอย่างนั้นน่ะแปลว่าท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นก็ได้ แต่ไม่เป็นก็ดีกว่าเนาะเพราะว่าถามว่าทำไมไม่รู้ เพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่ได้ตรวจเลือดกันนะครับ แต่เขาใช้ข้อมูลประชากรสถิติอะไรบางอย่างที่มารวบรวมข้อมูลได้นะ เพราะนั้นถ้ามีโอกาสที่จะได้ตรวจเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อดูค่าการทำงานของไตผมก็แนะนำมากๆเลยนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าอาหารที่แนะนำนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้ออาหารวิเศษอะไรที่ไหนเลยนะครับ อาหารที่ผมแนะนำวันนี้ง่ายมากๆนะครับ ข้อแรกครับคือปลานั่นเองครับ ปลาเป็นโปรตีนชั้นดีมากๆนะครับ คือถ้าให้เลือกโปรตีนเนี่ยปลามาอันดับต้นๆเลย อันดับ 1 อันดับ2เนี่ยต้องได้นะครับตัวปลา เพราะว่าเป็นโปรตีนชั้นดี มีโอเมก้า 3 สูงนะครับทำให้ไขมันในเส้นเลือดลดลง ควบคุมความดันโลหิตชะลอไตเสื่อมได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าควบคุมน้ำหนักได้ดีด้วยนะตัวปลา พอมีโปรตีนสูง เสริมมวลกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญก็ยิ่งดีนะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงไม่แน่นท้องไม่อืดท้องนะครับ ก็แนะนำนะครับปลานะครับ วันหนึ่งเนี่ยน่าจะมีสักมื้อหนึ่งที่เป็นปลาเป็นหลักๆนะครับผม มาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ที่แนะนำนั่นก็คือไข่ขาวครับ จริงๆแล้วถ้าสำหรับคนปกติทั่วไปเลยนะสามารถทานไข่แดงได้นะครับ ก็คือไข่ขาวปนไข่แดงหรือไข่ต้มไข่ลวกนะครับ ไข่นึ่งนะครับ ได้หมดนะครับ ก็แนะนำพวกนี้มากกว่าไข่ดาวไข่เจียวเพราะว่าน้ำมันมันเยอะนะ คือถามว่าทำไม แนะนำไข่ ขาวไข่ขาวมากกว่าในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง เพราะว่าตัวไข่แดงเนี่ยมันมีฟอสฟอรัสสูง นะครับ ฟอสฟอรัสสูงเนี่ยจะทำให้เกิดการคัน ผู้ป่วยที่ไตไม่ค่อยดีเขาจะขับฟอสฟอรัสไม่ได้ แต่สำหรับผู้ป่วยที่ไม่ใช่ผู้ป่วยที่สำหรับทุกท่านที่ภาวะไตปกติ หรือว่าไม่ได้เสื่อมมากเนี่ยการกินไข่แดงด้วยไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็คอเลสเตอรอลไม่ได้สูงมาก วันละ 1-2 ฟอง ทานได้ตามสะดวก ทานได้ทุกวันด้วยนะครับ สบายๆนะครับ แต่วันละ 5 ฟองเนี่ยมันก็เกินไปนะครับ เอาสัก 1-2 ฟองแล้วก็ทานอย่างอื่นบ้างนะครับ โอเคครับ อาหารชนิดที่ 3 ก็ใช้ได้ครับนะแล้วเราชอบทานกันด้วย นั่นก็คือกระเทียมนั่นเองครับ ถามว่าทำไมแนะนำกระเทียมก็งี้ฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากจะไตเสื่อมไม่อยากจะไตวายเนี่ยเราต้องลดเค็มถูกต้องไหมครับ เราชอบใส่น้ำปลาในเครื่องปรุง คนไทยเนี่ยปรุงรสจัดมากถ้าเทียบกับต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานำกระเทียมเนี่ยมาเป็นเครื่องปรุงรสที่ให้รสชาติเค็มรสชาติอร่อย แล้วก็ลดปริมาณน้ำปลาลงแบบนี้ครับก็จะทำให้เราห่างไกลจากไตวายก็แนะนำเลยนะครับกระเทียมก็มีประโยชน์อย่างอื่นมากมายนะวิตามินซีก็สูงวิตามิน B6 ก็สูงต้านการอักเสบต่างๆนะครับยังเป็นสมุนไพรพื้นบ้านอีกใช่ไหมก็คุมความดันโลหิตนะครับช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็คุมไขมันทำให้ไขมันไม่สูงจนเกินไปนะครับกินคู่กับยาที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยก็จะทำให้เราควบคุมโรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 4 ที่แนะนำครับนั่นก็คือน้ำมันมะกอกนั่นเองครับน้ำมันมะกอกเนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันชั้นดีเลยแต่ว่าต้องกินให้ถูกต้องนะครับน้ำมันมะกอกเนี่ยเราแนะนำวันหนึ่งไม่เกิน2ช้อนโต๊ะถ้าเกินไปจะเริ่มเป็นโทษแล้วเพราะมันเยอะมันมีแคลอรี่สูงจนเกินไปนะครับเขามีไขมันชั้นดีทำให้ไขมันชั้นเลวในร่างกายเราลดลงนะครับชะลอไตเสื่อมได้ดีนะครับทำให้ควบคุมความดันได้ดีขึ้นทำให้ควบคุมไขมันได้ดีขึ้นนะครับโรคประจำตัวก็ลดน้อยลงนะครับก็น้ำมันมะกอกก็ถือว่าโอเคเลย ข้อห้ามเลยนะครับห้ามเอาน้ำมันมะกอกไปทอดด้วยความร้อนสูงๆจนควันขึ้นแบบนี้จะเกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นซึ่งไม่ค่อยดีต่อร่างกายนะครับจากประโยชน์มากๆกลายเป็นโทษเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่5ครับที่จะช่วยชะลอไตเสื่อมได้อย่างดีอันนี้เหมาะมากสำหรับผู้ป่วยที่เริ่มมีภาวะไตเสื่อมขั้น3ขั้น4ขั้น5แล้วนะครับก็คือเรื่องของผักครับ แต่เป็นผักที่มีสีอ่อนๆนะครับผักที่มีสีอ่อนๆเช่นอะไรบ้างก็อาจจะมีพวกผักกาดขาวนะครับถั่วฝักยาวนะครับมะระก็ได้นะครับแตงกวาก็ได้นะครับหลายอย่างนะครับพวกนี้เนี่ยจะมีโพแทสเซียมต่ำนะครับก็เหมาะสำหรับผู้ป่วย ไตไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนทั่วไปก็กินผักวันละเยอะๆครับก็ดีอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นอาหารที่จะช่วยชะลอไตเสื่อมก็หวังให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย